ก็เสร็จแต่หัวนะครับสำหรับเจ้าตัว เอส ดี นะครับตัว mgsd Barbatos ตัวนี้นะครับเสร็จแต่หัวแล้วก็ซี่โครงยังไม่ได้ทำสีนะฮะนี่สีหัวนะครับมันก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับซึ่งมันจะสว่างกว่าสีตัวที่มันมากับ สีเดิมนะครับสีเดิมนะครับสีหัวจะสว่างขึ้นนะครับส่วนโครงในก็เดี๋ยวจะทำเป็นสว่างขึ้นนะครับแล้วก็แปะ decal นิดหน่อยนะครับก็หัวสีมันสีมันเหลือนะครับก็เลยทำเป็นสีม่วงไปเลยนะครับเเห็นสีขาวทำกันเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองทำเป็นสีม่วงดูทั้งตัวออกมาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่ในส่วนของเนี่ย part สีขาวนะครับก็เปลี่ยนสีนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม Barbatos มันดีนะครับมันมีอาวุธมาให้ ครบเลยนะครับ มีปืนมีดาบมีให้ครบนะฮะ แล้วก็ ใส่กับ Barbatos มันจัดท่าได้สวยนะครับก็ต้องหาฐานให้มัน เอามาให้มันยืนจัดท่าจัดทางนะฮะ เอาท่าดีนะครับจะเป็นฐานไอคลิกตัวนี้นะฮะ มีเสามาให้นะครับมีเสามาให้แล้วก็เสียบ ที่ก้นของมันได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะไปทำต่อให้เสร็จนะครับก็พวกนี้เพิ่งตัดนะครับยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวเราทำอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีใหม่หมดที่หัวก็จะมีไฟที่เปิดได้ด้วยแม่เหล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับทุกคัดเราจะมีมีคนสั่งเข้ามานะครับในส่วนของระบบไฟเดี๋ยวรอ decal มานะครับจะจัดส่งให้นะครับ decal ยังไม่เข้านะครับ ก็จะเป็นสาม step แบบนี้นะครับไฟ ประมาณนี้ นะฮะแล้วก็กระพริบช้านะครับประมาณนี้นะครับมาแล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาให้ดู ทุกคนเอ้ย มา มีคนเห็นไปบ้างแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดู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 ก่อนนะครับอันนี้ของลูกค้าสั่งมานะครับ ได้แล้วเดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวมาแกะให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นแขน ของเจ้าตัว Barbatos นั่นเองนะฮะก็จะเป็นแขนอันนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับไม่รวมหางนะครับไม่รวมหางแต่หางก็มีมาเหมือนกันนะครับ นะไม่รวมหางนะครับแขนสองสองข้างนี้จะเป็นรูปจากทางต่างประเทศที่เขาทำ สวยทุกคนเลยดู ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีหางด้วยนะอ่า อันนี้หางมันจะแยกกันนะครับแขนกับหางเราจะแยกกันนะฮะนี่นี่นี่หางประมาณนี้นะครับ เล่นกับ เอช จี ก็ได้นะครับ เอช จี นะครับ mgsd นะครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยนะครับ ของมาแล้วนะครับก็ได้มากล่องไหนก่อน มีกล่องที่แกะแล้วเดี๋ยวเรากล่องนี้ อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ งาน ทำมาแทบจะไม่ต้องเก็บอะไรมากมายนะครับ ทำสีอย่างเดียวนะครับไปล้างนะครับจะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ อ่าจะมี มือนะครับมือนะครับแล้วก็จะมีชิ้นนี่อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ตรงครอบตรงหลังมือนะครับทำออกมาได้มันเราแทบจะไม่ต้องเก็บอะไรแค่เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดนะครับพันห้านะครับสองพันนะครับลูบๆผิวๆนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานนี่แหละครับก่อนไปทำสีนะครับอย่าลืมล้างนะครับต้องล้างก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็จะครอบไปด้านตรงหลังมือประมาณนี้เนี่ยครอบให้ลองลองครอบให้ดูแล้วกัน นี่ก็จะใช้ประมาณนี้ทุกคน นี่ อยากจะประกอบแล้วก็ ใส่แขนให้ดูนะครับแต่อันนี้ไม่เป็น <laughs> งานของลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปทำเองนะครับแล้วก็จะมีเล็บมาให้ชิ้นนี้จะเป็นท่อนบนนะครับ นี่ท่อนบนแล้วก็จะแยกกันนะ ตอนนี้ เป็นท่อนสองท่อนนี้นะครับท่อนบนแยกกันนะครับก็ใช้กาวนะครับกาวติด กาวร้อนก็ได้นะครับถ้าดีๆหน่อยจะเป็นกาวไว้ติดเรซินนะครับแต่มันก็จะราคาสูงนะครับร้อยกว่าบาทนะครับถ้า มันจะเป็นกาวตัวนี้นะครับที่เคยติดให้ดูนะฮะ นี่ เอ็น เก้าสิบเจ็ด นะครับร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับกาวนะครับอันนี้นี่เขาใส่ข้อเข้าไปอย่างนี้นะฮะ อันนี้มือนะครับยังไม่ได้ต่อเล็บนะครับชุดเล็บมาอีกเป็นถุงแบบนี้นะมีชุดเล็บมาให้อีกเป็นถุงนะครับแล้วก็มีชิ้นครอบตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีร่อง ร่องนี่ฮะร่องตรงนี้นะครับก็ใส่ยึดกับ ตรงหลังแขนนะฮะใส่ยึดกับตรงหลังแขนชิ้นนี้นะครับยึดติดกับแขนได้แล้วประมาณนี้นะฮะ อ่ะ สำหรับเจ้ามือแขนนะครับแล้วก็ มีหางหางนะครับหางก็จะมีลวดมาให้หนึ่งเส้นนะฮะ ก็จะเป็นลวดแบบนี้นะครับนี่เป็นลวดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ร้อยเข้าไปที่หางนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ หางเสียบตัวนี้เข้าไปนี่จะแยกกันนี้ ก็ตัว Barbatos นะครับอ๋อหางมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ มาเสียบต่อมันก็จะเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับ อันใหญ่นะ ใช้ได้หางยาวๆแบบนี้นะครับ มาหลายท่อนนะหางมาหลายท่อน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็อยากจะทำสีอยากจะอะไรเหมือนกันนะทุกคนก็ไม่ได้ ของไม่ได้ของมานะครับไม่ได้มาแค่นี้นะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับว่ายังสั่งได้อยู่หรือเปล่านะครับนะครับอ่ะ ลูกค้าที่สั่งไว้ก็รอรับได้นะครับแล้วส่วนเจ้าตัว Barbatos ตัวนี้ก็ เดี๋ยวรอ ทำสีให้เสร็จนะครับน่าจะไม่นานนะครับน่าจะไม่นานสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ได้มาเป็นโทนสีม่วงนะครับ ตัวนี้นะฮะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เอา แขนยักษ์แขน Barbatos มาให้ดูนะครับสำหรับตัว Barbatos mgsd นะฮะนี่ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเอาอะไรมาให้ดูรอติดตามชมนะฮะรอติดตามชมคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ไปแพ็คให้ลูกค้าก่อนนะ